สวัสดีในช่วงยามมื้อแลงจ้า มื้อนี้มาเข้าสวนเนาะ บ่ได้มาดนแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะจ้า ก็เลยออกมาสวน จะพามาเบิ่งถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว อันนี้ปู่กับย่าเพิ่นก็ปลูกไว้เนาะ เพิ่นปลูกใส่หม่องหนามบักจับเนาะ เพิ่นก็เอาไม้มาสักเนาะ ตอนนี้ออกแล้วจ้ะ ออกหน่วยแล้ว กำลังจ่อหน่วยแบบหลายเลย นี่ งาม งาม กำลังงามเลยจ้ะ กำลังเป็นหน่วย นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ กำลังเป็นหน่วย ช่วงนี้ก็เก็บเรื่อยๆจ้ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เห็นไหม หน่วยงามงาม หน่วยยาวเลย นี่ นี่ ปลูกจั่งซี้ก็ได้กินย้อนอยู่เนาะจ้ะ นี่ บ่หาแต่ซื้อยาก ปลูกใส่นำฮั้วเนาะ อันนี้ก็คือรั้วหนามบักจับเนาะจ้ะ ปลูกใส่ใต้รั้วหนามบักจับจั่งซี้ เป็นจุดเป็นจุดไป ก็ได้กินหน่วยย้อนอยู่เนาะจ้ะ พุ้น งามงาม บ่มีเพลี้ยพร้อม พุ้น ย้อยยำยางอยู่ กำลังขึ้น กำลังออกหน่วยแบบหลายเลย นี่ นี่ เดี๋ยวจะเดินดู เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ พุ้น ดกดกจ้ะ ดกคัก นี่ ดกมาก บ่เป็นเพลี้ยเลย นี่ กำลังออกหน่วยหลายหลายจ้ะ นี่